สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะหลังจากที่รัฐบาลนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แถลงภาพรวมผลงานรัฐบาลในรอบ 6 เดือนไปแล้วนะคะเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้ก็มีอีกหลายกระทรวงค่ะโดยเฉพาะกระทรวงด้านเศรษฐกิจทยอยแถลงผลงานที่สำคัญนะคะที่ได้เร่งดำเนินการตลอดในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของกระทรวงพาณิชย์ซึ่งพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าสามารถเร่งระบายข้าวในสต็อกรัฐบาลได้แล้วกว่า 3 ล้านตันคิดเป็นมูลค่ากว่า 36,000 ล้านบาทและยังช่วยบรรเทาปัญหาค่าครองชีพให้ประชาชนพร้อมจะเร่งผลักดันการส่งออกส่วนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยสถานการณ์การท่องเที่ยวซึ่งก็พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติขยายตัวเพิ่มขึ้นกว่า23%จากช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานนะคะที่จะทยอยแถลงผลงานออกมาแต่ว่าประเด็นที่ต้องจับตาหลังจากนี้ค่ะก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งนายธีรัตน์อัตนวานิชรองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะในฐานะโฆษกสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเปิดเผยค่ะว่าได้เตรียมดำเนินโครงการเงินกู้เพื่อการพัฒนาระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและระบบขนส่งทางถนนระยะเร่งด่วนซึ่งเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่2นะคะโดยมีกรอบวงเงินกว่า 78,000 ล้านบาทค่ะ ด้านสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.นะคะก็ได้ประเมินเศรษฐกิจไตรมาสแรกค่ะว่าจะขยายตัว3%จาก4เครื่องยนต์ที่กำลังเดินหน้าทั้งการบริโภคความเชื่อมั่นธุรกิจนะคะการลงทุนภาครัฐและการท่องเที่ยวค่ะ โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เลขาธิการสสช.แถลงผลงานรอบ 6 เดือนภายใต้การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียืนยันว่าภาพรวมเศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้นจากการขยายตัวติดลบ0.5% ในไตรมาสแรกของปี 2557 เริ่มกลับมาขยายตัวได้จากการขับเคลื่อนของ 4 เครื่องยนต์หลักค่ะก็คือความเชื่อมั่นของการบริโภคและเกษตรกรที่ดีขึ้นจากการได้รับเงินค้างจ่ายในโครงการรับจำนำข้าวความเชื่อมั่นทางธุรกิจที่ฟื้นตัวขึ้นความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวจากการดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศและความเชื่อมั่นการลงทุนภาครัฐจากการเร่งรัดงบประมาณการส่งเสริมการลงทุนทำให้เศรษฐกิจในเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ของปี 2558 ปรับตัวดีขึ้นและคาดว่าไตรมาสแรกจะขยายตัวได้3%และเชื่อว่ากลไกต่างๆกำลังทำงานตามปกติจึงมั่นใจว่าเฉลี่ยทั้งปีนี้นะคะเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้3.5% ถึง 4.5% ตามเป้าหมายอย่างแน่นอนค่ะ ในขณะที่กระทรวงสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกนะคะทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะก็ได้ร่วมกันหารือกับภาคเอกชนหลายสถาบันหลายกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาด้านการส่งออกซึ่งหลายหน่วยงานก็ได้มีการคาดการณ์กันนะคะว่าปีนี้จะขยายตัวได้ไม่ถึง1% ค่ะ โดยนายอิสระว่องกุศลกิจประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเห็นว่าการส่งออกขณะนี้ควรจะเน้นไปยังกลุ่มประเทศที่เศรษฐกิจยังเติบโตได้ดีเช่นอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือว่า CLMV โดยจะต้องมียุทธศาสตร์และวางระบบโลจิสติกไว้รองรับนะคะพร้อมกับเสนอให้ผู้ประกอบการ SME สามารถนำสินค้าไปวางจำหน่ายในศูนย์กระจายสินค้าในกลุ่มประเทศยุโรปซึ่งจะทำให้ขายสินค้าได้เร็วขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ฉุดให้การส่งออกชะลอตัวเป็นผลมาจากค่าเงินบาทที่แข็งค่ากว่าประเทศอื่นในภูมิภาคประกอบกับเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวด้วย ด้านนายนพพรเทพสิทธาประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยคาดว่าการส่งออกในไตรมาสแรกของปีนี้อาจติดลบถึง5% ซึ่งสูงกว่าที่รัฐบาลประเมินไว้ที่ติดลบ4% เนื่องจากเศรษฐกิจโลกชะลอตัวโดยสิ่งที่ต้องการให้รัฐบาลดูแลก็คือการปรับลดค่าระวางเรือเพื่อลดต้นทุนให้กับผู้ส่งออกค่ะ บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนนะคะหรือว่า GPSC ผู้นำการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าไอน้ำและสาธารณูปโภคก็ได้เตรียมระดมทุนขยายกิจการค่ะโดยเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนเป็นครั้งแรกหรือว่า IPO จำนวน 374,570,000 หุ้นโดยนายนพดล ปิ่นสุภากรรมการผู้จัดการใหญ่ GPSC เปิดเผยค่ะว่ามูลค่าหุ้นที่ตราไว้หรือว่าราคาพาอยู่ที่ 10 บาทคาดว่าจะสามารถเสนอขายได้ในวันที่ 7-12 พฤษภาคมและจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ประมาณวันที่ 18 พฤษภาคมนี้นะคะคาดว่าจะสามารถระดมทุนได้ไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทซึ่งจะนำไปใช้ในการขยายธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนโดยบริษัทมีแผนการลงทุนระหว่างปี 2558 ถึง 2562 รวม 18,000 ล้านบาทซึ่งจะมาจากเงินที่ได้จากการขายหุ้น IPO และเงินจากการกู้สถาบันการเงินเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตอีกประมาณ 600 ถึง 1,000 เมกะวัตต์นะคะ โดยจะเน้นเข้าซื้อกิจการโรงไฟฟ้าและลงทุนพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าโคเจเนเรชั่นค่ะ ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้ดัชนีหุ้นไทย rebound กลับขึ้นมาเคลื่อนไหวในแดนบวกหลังจากที่ปรับตัวลดลงไปติดต่อกัน2วันทำการนะคะในขณะที่ฝั่งของหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีพุ่งสูงขึ้นค่ะเนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการที่จีนออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะโดยปรับลดอัตราการสำรองของธนาคารพาณิชย์หรือว่า RRR ลงอีก1% ค่ะก็ได้ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์พุ่งขึ้นไปได้กว่า200จุดนะคะมาปิดอยู่ที่ 18,034.60 จุดขณะที่ NASDAQ พุ่งขึ้น 62.79 จุดและ S&P 500 ปรับขึ้น 19.10 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ปรับตัวขึ้นอย่างสดใสค่ะขานรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนโดยดัชนีนิกเกอีตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าปรับตัวเพิ่มขึ้น 177.40 จุดฮั่งเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงพุ่งขึ้นไปถึง 574.82 จุดปิดที่ระดับ 27,669.75 จุดขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนค่ะปรับขึ้น 36.47 จุดส่วนตลาดหุ้นไทยปิดภาคเช้าในวันนี้ปรับตัวขึ้นเช่นกันค่ะ 9.23 จุดมาปิดที่ 1,569.55 จุดแต่ว่าก็ยังไม่สามารถผ่านระดับ 1,570 จุดได้นะคะมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 18,716 ล้านบาทค่ะ ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากมีรายงานว่าจำนวนแท่นขุดเจาะน้ำมันในสหรัฐปรับตัวลดลงในสัปดาห์ที่แล้วนะคะส่งผลให้ที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐปรับเพิ่มขึ้นไป 64 เซนต์ปิดที่ 56 เหรียญ 38 เซนต์ต่อบาร์เรลส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนทรงตัวอยู่ที่ 63 เหรียญ 45 เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะส่วนราคาทองคำในประเทศวันนี้ราคาทองในบ้านเราปรับลดลง 100 บาทต่อบาททองคำโดยทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่ 18,300 บาทขายออก 18,400 บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 18,800 บาทค่ะ ทั้งหมดเป็นความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจนะคะช่วงต่อไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อค่ะดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ